สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่วงข้างมนตรีนะคะ วันนี้เรามีสินค้าน้องใหม่มาแนะนำค่ะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ พ่วงข้างมอเตอร์ไซค์รุ่นเล็กนะคะ ตัวนี้จะเหมาะกับลูกค้าที่มีงบน้อยนะคะ เราไปดูกันที่พื้นที่ใช้งานจริงกันเลยค่ะ พื้นที่ใช้งานจริงนะคะ เป็นช่องใส่ของเลยนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 63 เซนติเมตรค่ะ ไม่รวมที่นั่งนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ 100 เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้เป็นเหล็กแป๊บกัลวาไนซ์นะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นแป๊บกัลวาไนซ์ค่ะ โครงสร้างบนล่างเป็นเหล็ก 6 หุนนะคะ ตัวซอยจะเป็นเหล็ก 4 หุนค่ะ ตัวนี้ใช้เครื่องเชื่อม CO2 นะคะ รอยเชื่อมที่ออกมาจะมีรอยเชื่อมสวยค่ะ เชื่อมสนิทนะคะ ดูที่ตัวพ่วงข้างได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นเล็กนะคะ ความกว้างจะอยู่แต่ความกว้างเยอะอยู่นะคะ ลูกค้าตัวนี้ความกว้าง 63 ค่ะ ความยาวจะอยู่แค่ 100 เซนนะคะ หรือว่า 1 เมตรค่ะ ต่อไปไปดูกันที่ล้อเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ทั้งคันนะคะ จะเป็นล้อเหล็กค่ะ ล้อเหล็กล้อขึ้นซีกใหม่นะคะ ยางนอกจะเป็นยางนอกใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นยางนอกใหม่เลยนะคะ โช้คก็จะเป็นโช้คใหม่ค่ะ โช้คใหม่แกะกล่อง โช้คใหม่จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ตัวสวิงอาร์มก็เป็นบล็อกอาร์มที่ทางร้านจัดทำขึ้นเองเลยนะคะ ดูจากความหนาของเหล็กได้เลยค่ะ เหล็กจะมีความหนามากเลยนะคะ ถ้าเป็นรุ่นเล็กใหม่ทั้งคันจะติดบังโคลนไปให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าติดบังโคลนไปให้เรียบร้อยค่ะ ของแถมก็มีให้นะคะ จะเป็นเหล็กติดตั้งค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ เหล็กติดตั้งเป็นข้องอ2ท่อนแล้วก็แบนรีด1ท่อนนะคะ มีแถมให้ฟรีเลยค่ะ ฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายเปิดปิดได้นะคะ มีที่ล็อกให้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นที่ล็อกนะคะ ฝาท้ายรุ่นเล็กจะเป็นแบบแบนรีดนะคะ ตัวนี้จะเป็นแป๊บกาวไนท์นะคะ พ่วงข้างรุ่นเล็กใหม่ทั้งคันตัวนี้ ราคาจะอยู่ที่ 3,100 บาทนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 3,100 บาทค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 065-120-9962 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ก็ได้ค่ะ เก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำนะคะ